ค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณ Kru Looknam ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ จากที่เด็กๆได้เรียนจากคลิปวิดีโอลิงก์วิดีโอต่างๆ ที่คุณ Kru Looknam ได้ส่งไปในกลุ่มไลน์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้คุณ Kru Looknam จะมาเฉลยแบบบันทึกกิจกรรมต่างๆ ที่เด็กๆได้ทำไปค่ะ ไปดูกันเลย บทที่ 1 สิ่งมีชีวิตรอบตัวนะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน่วยที่ 2 ก็คือสิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ ไปดูกันเลย เราจะไปเรียนเรามาทำกิจกรรมสำรวจความรู้ก่อนเรียนกันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 รูปใดต่อไปนี้เป็นพืชสัตว์สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์เขาบอกว่าให้เด็กๆใส่หมายเลข 1 ในสิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์ใส่หมายเลข 2 ในสิ่งมีชีวิตที่เป็นพืช ใส่หมายเลข 3 ในสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ เด็กๆมาดูภาพ ภาพแรกคือกบ ต่อไปกล้วยไม้ ต่อไปปลา ต่อไปหมี เฟิร์น พุทธรักษา รา ปะการัง ผึ้ง เห็ด นก แบคทีเรีย มอส จระเข้ แล้วก็ หมึกนะคะ เอ๊ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมเขาไม่เรียกว่าปลาหมึกเนาะ เดี๋ยวเด็กๆจะได้ไปเรียนรู้ในบทนี้ค่ะ ว่าทำไมหน้าเขาไม่เรียกหมึกว่าเป็นปลาหมึก ไม่เรียกปลาหมึกปลาดาวอะไรพวกนี้นะคะ มาดูเฉลยเลยค่ะ หนึ่ง หมีหมายเลข 1 เฟิร์นหมายเลข 2 พุทธรักษาหมายเลข 2 ราหมายเลข 3 ปะการังหมายเลข 1 ผึ้งหมายเลข 1 เห็ดหมายเลข 3 นกหมายเลข 1 แบคทีเรียหมายเลข 3 มอสหมายเลข 2 จระเข้หมายเลข 1 แล้วก็ หมึกหมายเลข 1 นั่นเองนะคะไปดูข้อต่อไปค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 เขาถามว่าจากรูปสัตว์หมายเลขใดเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังและพืชหมายเลขใดบ้างเป็นพืชมีดอกและพืชไม่มีดอกนะคะ จากภาพเด็กๆเห็นไหมเขาจะใส่หมายเลขอยู่อย่างเช่นหมายเลข 1 แมงมุม หมายเลข 2 เฟิร์น 3 เต่า 4 อะไรอะเป็ด 5 กบ 6 มอส 7 ปลา 8 แพงพวย แพงพวยคือต้นดอกไม้นะคะเด็กๆ 9 ผีเสื้อ 10 เสือ 11 ต้นมะม่วงแล้วก็ 12 กิ้งก่านั่นเองนะคะ เด็กๆมาดูว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังได้แก่อะไรบ้างเนาะ เด็กๆอาจจะทำถูกบ้างจากที่ครูเฉลยมา เด็กๆก็ยังมีผิดบ้างมีถูกบ้างแต่ไม่เป็นไรนะคะ มันเป็นกิจกรรมสำรวจความรู้ก่อนเรียนเนาะมาดูเฉลย สัตว์มีกระดูกสันหลังได้แก่เลข3หมายเลข4หมายเลข5หมายเลข7หมายเลข10 12นะคะสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังคือหมายเลข1หมายเลข9พืชดอกก็คือพืชมีดอกนั่นแหละหมายเลข8หมายเลข11แล้วก็พืชไม่มีดอกก็คือหมายเลข2แล้วก็หมายเลข6ค่ะ ต่อไป ไปดูกิจกรรม ที่เด็กๆทำกัน ก็คือกิจกรรมรู้หรือยังนะคะเป็นคำถามเขาถามว่าจากที่เด็กๆชมคลิปวิดีโอไป นะคะคลิปวิดีโอไปหรือว่าดูหนังสือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยประกอบไปเขาถามว่านักวิทยาศาสตร์ทำอย่างไรบ้างเพื่อจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิต เฉลย เขาก็บอกว่าเขาใช้เกณฑ์ จำแนกในการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตตามเกณฑ์ที่อยู่ด้วยกันกลุ่มเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะก็คือการจำแนกโดยการใช้เกณฑ์นั่นเองนะคะข้อต่อไป เป็นกิจกรรมที่ 1.1 เราจำแนกสิ่งมีชีวิตได้อย่างไรกิจกรรมนี้ทำเพื่อ รวบรวมข้อมูลเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มโดยใช้การเคลื่อนที่และการสร้างอาหารเป็นเกณฑ์นั่นเองเนาะเดี๋ยวคุณครูจะ ให้เด็กๆดูตารางนี้นะคะคุณครูจะไม่พูดหมดเนาะเดี๋ยวให้เด็กๆดู stop ดูนะคะเวลาเฉลยอ่ะเด็กๆต้อง stop ดูเนาะ อันนี้คือสิ่งที่เราสังเกตจากคลิปวิดีโอที่ครูให้หนูดูไปนะคะ ต่อไป อันนี้คือถ้าเราจะเป็นผลการจัดสิ่งมีชีวิตจากลักษณะที่สังเกตได้ตามเกณฑ์ที่กลุ่มตัวเองกำหนดกลุ่มก็คือเราทำงานอยู่บ้านไม่เป็นกลุ่มก็คือเอาตัวเองเลยนะคะทำเขาเรียกว่าทำเดี่ยวไปเลยนะคะอันนี้คือยกตัวอย่างคือ Kru Looknam ก็คือยกตัวอย่างมาที่อยู่อาศัยก็สามารถแบ่งได้3กลุ่มคือกลุ่มอยู่บนบก ก็จะมีอะไรคนเห็ดรากุหลาบเฟิร์นเสือข้าวต่อไปอยู่ในน้ำก็คือปลากุ้งต่อไปอยู่ทั้งบกและในน้ำก็คือกบจระเข้เป็ดนั่นเองต่อไปเราจะมาใช้เกณฑ์ ต่อไปเราจะมาใช้เกณฑ์ในการจำแนกก็คือใช้เกณฑ์การเคลื่อนที่การสร้างอาหารเป็นเกณฑ์นะคะ เราสามารถแบ่งได้3กลุ่มเราแบ่งจากไหนจากภาพที่ Kru Looknam ให้ดูเมื่อกี้นะคะ3กลุ่มกลุ่มที่1คือสร้างอาหารเองได้แต่เคลื่อนที่ไม่ได้ก็ได้แก่กุหลาบเฟิร์นข้าวก็คือส่วนมากพืชทุกชนิดจะสามารถสร้างอาหารเองได้ด้วยการสังเคราะห์ด้วยแสงก็จะได้อะไรออกมาน้ำออกซิเจนแล้วก็น้ำตาลนั่นเองนะคะแล้วก็ กลุ่มที่2คือสร้างอาหารเองไม่ได้แต่เคลื่อนที่ได้ก็คือได้แก่พวกสัตว์เนาะกบคนเสือจระเข้เป็ดปลากุ้งอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยจะสร้างอาหารเองไม่ได้คือจะไปจับกินของตัวอื่นมาอย่างเงี้ยนะคะต่อไปสร้างอาหารเองไม่ได้แต่ก็และเคลื่อนที่ไม่ได้เหมือนกันก็อย่างเช่นเห็ดรานะคะ ต่อไป บางกิจกรรมฉันรู้อะไรบ้างนะคะมาดูข้อที่1ผลการจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็นกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยเหมือนกันหรือไม่เพราะเหตุใดข้อนี้เด็กๆจะตอบเหมือนกันก็ได้หรือแตกต่างกันก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะถ้าเด็กๆตอบว่าเหมือนกันเด็กๆก็ถามว่าเอ๊ะเหมือนกันเพราะใช้เกณฑ์เดียวกันมีอะไรบ้างล่ะอาจจะเป็นอยู่ที่อยู่อาศัยการสร้างอาหารอะไรพวกนี้ถ้าแตกต่างกันเพราะใช้เกณฑ์ต่างกันก็คือที่อยู่อาศัยการสร้างอาหารอะไรพวกนี้นะคะข้อต่อไป2เมื่อจำแนกสิ่งมีชีวิตโดยการใช้การเคลื่อนที่การสร้างอาหารเป็นเกณฑ์จะจัดสิ่งมีชีวิตได้กี่กลุ่มก็เมื่อกี้เราทำไปแล้วก็คือได้3กลุ่มก็คือกลุ่มพืชที่สร้างอาหารเองได้แต่เคลื่อนที่ไม่ได้กลุ่มที่2คือกลุ่มสัตว์คือสร้างอาหารเองไม่ได้แต่เคลื่อนที่ได้ต่อไปกลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์ก็คือสร้างอาหารเองก็ไม่ได้เคลื่อนที่ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแบ่งได้3กลุ่มเนาะ ต่อไปข้อ3สิ่งมีชีวิตแต่ละกลุ่ม ในข้อ2มีลักษณะยังไงบ้างก็คือเมื่อกี้ Kru Looknam บอกไปแล้วก็คือกลุ่มพืชสร้างอาหารเองได้เคลื่อนที่ไม่ได้กลุ่มสัตว์สร้างอาหารเองไม่ได้แต่เคลื่อนที่ได้ต่อไปกลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์ก็คือสร้างอาหารเองก็ไม่ได้และเคลื่อนที่ก็ไม่ได้อันนี้คือลักษณะของแต่ละกลุ่มค่ะ ต่อไปข้อ4สิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ในแต่ละกลุ่มมีอะไรบ้างอันนี้เราก็ตอบไปแล้วเนาะกลุ่มพืชประกอบด้วยกุหลาบเฟิร์นข้าว กลุ่มสัตว์ก็ประกอบไปด้วยกบคนเสือจระเข้เป็ดปลากุ้งแล้วก็ไม่ใช่พืชและสัตว์ก็คือเห็ดราซึ่งมันมาจากคำตอบพวกนี้มาจากที่ไหนก็คือมาจากตารางที่ Kru Looknam บอกให้เด็กๆสต็อปดูนั่นแหละค่ะ ข้อต่อ ไปคือข้อ 5 จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตอุ้ยเยอะมากก็คือสิ่งที่เราตอบมาทั้งหมดที่ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ก็คือ สิ่งมีชีวิตบางชนิดเนี่ยจะมีลักษณะที่เหมือนกันบางชนิดบางอย่างก็แตกต่างกันซึ่งเราสามารถนำลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมาใช้เป็นเกณฑ์ในการจำแนกสัตว์ออกเป็นกลุ่มๆซึ่งที่เราใช้ในการจำแนก ก็คือการใช้ อะไร การใช้รายการเคลื่อนที่และก็การสร้างอาหารนั่นเองจะออกเราก็คือจะแบ่งได้เป็น3กลุ่มก็คือกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์แล้วก็กลุ่มไม่ใช่พืชและสัตว์นั่นเองนะคะก็จะแบ่งออกไปเป็นถ้ากลุ่มพืชคือสร้างอาหารเองได้เคลื่อนที่ไม่ได้ก็คือกุหลาบเฟิร์นข้าวกลุ่มสัตว์คือสร้างอาหารเองไม่ได้แต่เคลื่อนที่ได้ก็คือกบคนเสือจระเข้เป็ดกุ้งปลาอะไรพวกนี้แล้วก็กลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ก็คือสร้างอาหารเองไม่ได้และเคลื่อนที่ก็ไม่ได้นะคะก็ประกอบไปด้วยเห็ดรานั่นเองเนาะต่อไป จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าก็คือสรุปว่าสิ่งที่เราเรียนไปในวันนี้เราสรุปอะไรได้บ้างเราเรียนรู้อะไรไปบ้างก็คือถ้าใช้เกณฑ์การเคลื่อนที่และการสร้างอาหารในการจำแนกสิ่งมีชีวิตออกเป็น3กลุ่มเราก็จะได้กลุ่มพืชกลุ่มสัตว์และกลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นั่นเองนะคะโอเค ทีนี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าเด็กๆจะเข้าใจจากที่คุณ Kru Looknam เฉลยเพิ่มเติมเนาะ ทีนี้อาทิตย์หน้าเราจะขึ้นกิจกรรมเราจำแนกสัตว์ได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวคุณ Kru Looknam ก็จะส่งลิงก์วิดีโอคลิปวิดีโอต่างๆใบความรู้ต่างๆเข้าไปใน กลุ่มไลน์เหมือนเดิมขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนนะคะช่วงนี้โควิด -19 เนาะ สถานการณ์ก็ หมื่นกว่าแล้วนะคะทีนี้ทุกวันเสาร์ Kru Looknam ก็จะส่งคลิปการเฉลยไปให้เด็กๆในกลุ่มไลน์นะคะขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนแล้วก็สู้ๆนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ